ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องอีสานแอ๊บแบ๊วเช่นเคยกับยายมีบักมี่น้อย คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาและก็ฮานอยนะครับ ของคุณนายเอี้ยง ประจำวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันศุกร์มื้อนี้ครับ คุณนายเอี้ยงให้เด่น หก แปด สอง สองตัว หก แปด หก สอง แปด สอง เก้า แปด เก้า สอง เก้า หก สามตัว หก แปด สอง และ สอง เก้า หก ครับ ลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอย ปกติพิเศษและ วี ไอ พี เด้อมัดรวมเด้อพี่น้องเด้อหรือผู้ใดอยากเล่นรอบอื่นอ่ารอบใดก็ตามของฮานอยก็ได้ครับ แต่ว่าเน้นไปตรงนั้นแล้วก็ลาวพัฒนาเด้ออ่าเป็นเพียงแค่แนวทางครับ ขอบคุณคุณนายเอียงน้ำเด้อครับเด้อขอให้ท่านโชคดีครับ